มาวันนี้เรามาตกปลาครับเราได้เบ็ดเพิ่งได้เบ็ดมานะเราเป็นเด็กใหม่นะครับผม เป็น Hunter Rose นะมาดูดิว่าเราจะตกปลาภายใน10 นาทีเนี่ย ได้ปลาเท่าไหร่นี่เอาของไปขายก่อนนะ มีของติดมานะครับผม แต่ตินเขาไม่ชอบเล่นนะเกมนี้เขาบอกว่า มันนาน ขายทั้งหมด โอเคได้มา 2,500 เลยนะ very good เลย มา ตรงนี้นะ ฮะขายคำว่ารถไปด้วยเหรอ ใช่ อันนี้เราอันนี้มาแล้วนะ เรียกอะไรนะ enchant นะ โอเค เรามาตรงนี้แหละดูกันง่ายๆเราไม่ต้องตกให้มันยาก Hunter Road ดูซิ ตอนนี้ไหม แต่เป็นมือใหม่กับเกมนี้นะครับเช็คเช็ค เช็คโหสีเขียวมีออร่าเป็นไงล่ะเช็ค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 นี่ออร่า
อ้าวพ่อแล้ว
ได้แล้วปีได้ก่อนตินแล้วตินก็ได้ไง ฮะ
พ่อไข่
พี่คิดพาไปไง คุมง่ายอยู่นะ
งั้นเรือ
เรือธรรมดาเรือก็ได้ อะไรอะ
พ่อ
red snapper 2.7 กิโลนะครับ ไปตกต่อครับ เช็คเช็ค10 นาทีนะมาดูซิว่า เราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ เช็คไปเช็คไปเช็คเช็ค โอ้ได้ไปอีกแล้ว คุมง่ายคุมง่ายคุมง่ายมากครับ คันเบ็ด เรียบร้อยได้อะไรมาโอ้โห แองช่วยนะขอดูหน่อย เนี่ยอยู่ในซิมมือ <laughs> อยู่
โอ้ 0.1 กิโลกรัมเหรอ
นี่ ได้มือของตีนเลย โอเค อ่ะโอเคคุมได้ง่ายนะครับ ของดีนะครับสำหรับมือใหม่เลยคันเบ็ดอีเวนต์ เดี๋ยวเราต้องไปหาคันเบ็ดที่มันดีกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ยังมีตังค์อยู่แค่นี้ฮะ มาได้มาแล้ว
ทอง
โอ้ มา คุมง่ายมากครับ ปลาก็ไม่ยากนะ แต่ไม่เร็วมา ไปกันต่อเลย เดี๋ยวเสียเวลาครับ เช็ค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 10 นาทีจะได้เท่าไหร่ ใครเคยทำได้มากในสุดใน10 นาทีนะฮะคอมเมนต์มาบอกหน่อย
ได้
ขิงขิงนิดนึง มาดูสิถึงไหนแล้ว มาได้ปลาอะไรปลาใหญ่ไหมเนี่ย อุ้ย Darknet mackerel ไม่ตัวธรรมดาจะเป็นปลาดำ ดำทั้งตัว ไปต่อครับ อุ้ย เพื่อนเรียกเรือมาเราตกใจหมดเลย ไปอิงดัตแมนนะครับ เราได้มาพร้อม คันเบ็ดอีเวนต์เลย เช็ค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  ได้ปลาแล้วครับ ไปไปไปคุมง่ายมากครับคันเบ็ด ใช้ได้ครับได้ Shockeye แซลมอนมา 2.3 กิโลนะ ไปกันต่อครับ เช็คเช็คเช็ค ผ่านไปแล้ว3 นาทีนะฮะ เช็ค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  เช็คเช็ค ดูดิ ใน10 นาทีเนี่ยก่อนเนี้ยใครเคยได้ปลาตัวใหญ่ๆบ้าง คอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะ
Working.
เหรอ โอเค
K.
เช็คไปครับเช็คไปครับ ทำเวลาครับ10 นาทีจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ เช็ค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 มาได้กันอีกแล้วนะฮะได้กันรัวๆเลยครับ ของดีจริงๆนะฮะคุมง่ายมากเลยนะ ว้าว shockeye แซลมอน 2.1 กิโล ไม่น่าจะได้ใหญ่กว่านี้แล้วครับ โอเค พี่คริสเหรอ พี่คริสผ่านไปครับ เช็ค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  โอ้ได้ปลาแล้ว โอ้ มาคุมง่ายจริงๆนะ คันนี้ฮะไปกันต่อเลยดีกว่าได้แซลมอนอีกแล้วเช็คเช็ค เช็ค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 
Ciao. Ciao.
ได้มา หลายตัวอยู่นะตอนนี้ มา โอ้ มาเลยมาเลย ขึ้นมาดีอ้าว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  ตัวใหญ่น่าดูครับ2 กิโลเองแต่แรงเยอะจริงๆ perfect ไปครับ เทพก๊อตนะฮะใครไม่รู้นะฮะ เอาลืมเช็ค checking checking เช็คเช็คเช็คมา ยิ่งเช็คทำให้จับปลาได้ง่ายขึ้นนะ เร็วขึ้น มาเลย กดเข้าไปฮะกดเข้าไปฮะกดเข้าไปครับกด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 โอเค เลเวล11แล้ว อะไรอะ ซินสเตอร์ผมเป็นแบบซินสเตอร์ด้วยแอนโชวีตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ เช็คเช็คเช็คเข้าไป ย้ายที่ไหมไม่ย้ายไม่ต้องย้ายหรอก หรือมันตกตรงนู้นดี ตาย ไปนั่งตกก็ได้เนาะ มันมี เก้าอี้ให้นั่งตกด้วย อ้าว เฮ้ย เขาไม่ได้ใส่สคริปต์นั่งนะโอ้ ไปตรงนู้นดีกว่า อ่ะ ไปอึ๊บ perfect เช็คไป เช็คไป checking checking check อะไรพายุมาเหรอ พายุ อ๋อ totem wild totem เฮ้ย ได้ปลาแล้ว ปลาตัวสีส้มน่าจะเป็นแซลมอนนะดูแล้ว ปลาแซลมอน สีส้ม ไม่ สีแดง ตกไปครับ ตอนนี้6 นาทีแล้วฮะ ใกล้ถึงความฝันแล้ว10 นาที ตกไป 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 ตอนนี้ตกยันมืดนะฮะ อ่ะสำหรับคัน hunter นะ มาดูดิว่า10 นาทีนี้ เราจะตกได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ ของดี เฮ้ย อันนี้เขาเล่นกับเราด้วย ปลาดึง โอ้โห Sinister Red Snapper นะครับ ชื่อ โคตรยาวกันเลยทีเดียว ยาวกว่าใคร ยาวกว่าใคร ใครคือเธอ เธอคือใคร โอเค snake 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 มาครับ ได้ครับ ตัวนี้สีเขียวนะ เฮ้ย ของแรงอยู่ ตัวใหญ่มากครับ ตัวเท่าตึกเลยฮะตอนนี้ <laughs> เชื่อ โอ้ yellowfish tuna นะครับ ปลาทูน่าสีเหลืองนะครับ yellowfish new high ด้วย100 กิโลนะครับอู้มันตกตรงนี้ ดีอยู่นะ ดีกว่าในท่าเรือนะครับ เช็คไปครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว เช็คกันไป เช็คเช็คเช็ค and check นะฮะ เช็คเช็คมา มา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  มา มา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  สุดแล้วครับ สุดแล้วเธอ สุดแล้ว สุดแล้วค้างเหรอ เธอ ค้างเหรอ อย่าค้างดิ หลุดเฉย โอ้ได้ปลามาแซลมอน 5.8 กิโลโหดึงตั้งนานนะครับ ไปไปกันต่อครับ เดี๋ยวหมดเวลา shaking shaking shake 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 ได้เถอะปลาสีทอง อู้สีแดง มา น่าจะง่ายนะดูแล้ว จริงๆ จุดตกก็เลยจะนี่ไปหน่อยเดียวเท่านั้นนะฮะ mackerel 1 กิโล mackerel นี่ตัวใหญ่มากนะ ระดับ1 กิโลเนี่ย เช็คไปครับ มีกรงจับกุ้งหอยปูปลาตรงนี้ด้วย เริ่มง่วงกันแล้วทีเดียว มาอุ้ยได้กล่องนะ กล่อง ได้กล่องครับ ได้กล่องแน่ๆเลย กล่องได้ตังค์150ป่ะ Expert Angel นะฮะ
จับปลา
New Cash อะไรไม่รู้นะ เช้าแล้วครับ เช็คเช็คเช็คฝนตกเฉย ฝนตกก็ดีครับผม เปียก อันนี้เลเวล16แล้วนะ ใช่ปะ มากระชากมาปลาเลยปลาน้อยความรู้โอ้ มาเลย เรียบร้อย อะไรนะครับ เอล โอ้ น้ำหนักเยอะด้วย ไปกันเลยทีเดียวครับ perfect ฮะ เช็คไปเช็คไป โอ้10 นาทีแล้ว ตัวสุดท้าย โอเค10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าเราจะได้ปลา
คืออะไรบ้าง
กี่ตัวแล้วก็เท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ตัวสุดท้ายนะครับ up
พ่อรู้ป่ะมิติสามารถมี0.1ได้
up เหรอ
ใช่
0.1 คืออะไร โอ้โหแองโชวี่ 0.2
เนี่ย0.2เนี่ย ป
ไปครับ
ลาไม่ติดอาจจะเป็น3ด้วย
เหรอตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงใช่ไหม ไปครับ อันนี้เราใช้ คันเบ็ด Hunter นะครับ คันเบ็ดอีเวนท์ที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่อย่างเรา มาดูกัน ไม่ใช่ กดนี่ โอ้ ทั้งหมด นับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ตัวนะครับ เราตกได้ภายใน10 นาที โอเค เราไปขายรวมเลย
17เอากระถางอ่ะ
อ๋อ ถังอันหนึ่ง
ไม่ใช่ปลา ถังไม่ใช่ปลา
โอเค ขายให้หมดเลยครับ ดูได้เท่าไหร่856นะ โอ้ my god 800 กว่า10 นาที ก็ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ เกือบ6,000นะ 6,000 กว่าเนาะ ก็ดีอยู่นะ แล้วมาดูเปิดกล่องนิดนึงขายไหม อ๋อไม่ใช่นี่ดิลิก แสดงว่ากล่องขายไปแล้วโหได้800 กว่า
นั่นแหละ
ก็โอเคนะ
พ่อกล่องอ่ะ
กล่องขายไปแล้ว
ไหน
ขายไปแล้วไม่มีแล้วเนี่ย
อ่ะ
กิ้มขายไปหมดเลยพร้อมกัน โอเคครับผม วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ กับ เกม Fisch นะครับ ตกปลา ใครยังไม่เคยเล่นมาลองเล่นกันได้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ มาเจอกันคลิปหน้าเผลอๆมาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เล่นเกมกับคุณไหม